สวัสดีครับ นิรันดร์บอลไทยสตอรี่วันนี้อยากจะมาคุย story เกี่ยวกับนักฟุตบอลไทยคนหนึ่ง ที่ถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลหลายคน บางคนก็ว่าไม่รักชาติ บางคนก็ว่าเห็นแก่ตัว เขาคนนั้นคือเจ้าบุ๊คเอกนิษฐ์ปัญญา สำหรับเรื่องนี้มันก็แล้วแต่ทัศนคติของแต่ละคนห้ามกันไม่ได้ ที่จะคิดแบบนั้นกัน มันก็คือการตัดสินใจของนักฟุตบอลคนหนึ่ง และเป็นการตัดสินใจในการใช้ชีวิตวิถีการค้าแข้งของนักฟุตบอลคนหนึ่ง ที่มีฝันและเดินตามฝันของตัวเอง มันอาจจะไม่ถูกใจคนอื่น สำหรับส่วนตัวคิดว่ามันไม่ได้ผิดอะไรมากมาย อย่าไปตาหน้านักฟุตบอลคนหนึ่งว่าไม่รักชาติและเห็นแก่ตัว วันนี้ทุกท่านลองมาฟัง story ของเจ้าบุ๊ค เอกนิษฐ์ปัญญา มุมมองส่วนตัวของนิรันดร์บอลไทย อาจจะทำให้ใครบางคนมีทัศนคติที่ดีต่อเจ้าบุ๊คเอกนิษฐ์ปัญญา ได้ไม่มากก็น้อย หรือใครจะตั้งแง่และรู้สึกไม่ชอบเอกนิษฐ์ปัญญา มันก็คือความรู้สึกส่วนตัวของท่าน อย่างน้อยเด็กหนุ่มคนนี้เขาเคยรับใช้ทีมชาติ และทำอย่างเต็มที่และเขาก็แค่เดินตามฝันของเขา story วันนี้หวังว่าทุกคนจะใช้วิจารณญาณเหตุและผลกันนะครับ ก่อนเข้าเรื่อง story วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิรันดร์บอลไทย ให้ได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ข้อมูลเนื้อหาผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย มาเริ่มกันเลยนะครับ บุ๊คเอกนิษฐ์ปัญญาหนุ่มน้อยจากดินแดนเมืองเหนือหนุ่มน้อยจากอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงราย เกิดเมื่อวันที่ 21 ตุลา 2542 ปัจจุบันบุ๊คอายุ 25 ปี เริ่มต้นเส้นทางอาชีพลูกหนังในปี 2012 กับอะคาเดมี่เชียงรายยูไนเต็ด ก่อนจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2015 จากนั้นเจ้าบุ๊คสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุด ที่ทำประตูได้ในศึกไทยลีก 2015 นัดที่ 26 วันที่ 18 ตุลา 2558 เกมที่บุกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ด 1-4 ด้วยอายุเพียง 15 ปี 11 เดือน 28 วัน ก่อนที่ภายหลังสถิติจะถูกทำลายโดยสุพนัทเหมือนตากองหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ด้วยอายุ 15 ปี 9 เดือน 22 วัน หลังจากนั้นเจ้าบุ๊กถูกทัพกวางซงมหาภัยปล่อยยืมตัวไปเก็บประสบการณ์กับ 3 ทีมทั้งเชียงรายซิตี้ เชียงใหม่ FC และเชียงใหม่ยูไนเต็ด ซึ่งตลอดการค้าแข่งกับเชียงรายยูไนเต็ด เขาลงสนามไปถึง 71 นัด รวมทุกรายการยิงไป 8 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ก่อนจะลาทีมบ้านเกิดเพื่อออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่ด้วยการย้ายไปร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 และซีซั่นแรกของเจ้าบุ๊กในสีเสื้อกิเลนผยอง เขาลงเล่นไปได้ 33 นัดรวมทุกรายการทำไป 6 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ ขณะที่ผลงานในทีมชาติไทยของบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาติดทีมชาติไทยตั้งแต่ชุด U17 U19 และ U23 ก่อนจะถูกโค้ชอากิระนิชิโนะโค้ชชาวญี่ปุ่น อดีตกุนซือช้างศึก เรียกเขาก้าวเข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 2019 โดยปัจจุบันเจ้าบุ๊กลงสนามให้กับทีมชาติชุดใหญ่ ไปแล้ว 17 นัด และทำไป 1 ประตู และยังอยู่ในชุดคว้าแชมป์ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 หรือชิงแชมป์อาเซียนในครั้งที่ผ่านมาอีกด้วย และหลังจากนั้นเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่ถูกสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์แห่งศึกเจลีกประกาศคว้าตัวเอกนิษฐ์ปัญญาเกมรุกวัยทีนสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดทีมพันธมิตร ซึ่งเจ้าบุ๊กนับเป็นนักเตะไทยรายที่ 4 ที่ถูกเมืองทองยูไนเต็ดส่งไปลุยลีกชั้นนำของเอเชียอย่างเจลีกต่อจากชนาธิปสรงกระสินธ์สโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรในปี 2017 ธีรศิลป์แดงดาซานฟิชเช่ฮิโรชิมาปี 2018 ซิมิสึเอสพลัสในปี 2020 และธีราทรบุญมาทันกับวิสเซลโกเบในปี 2018 กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในปี 2019 สโมสรอุราวะเรดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นตอนนั้นบรรลุข้อตกลงกับการยืมตัว ถือว่าเป็นนักเตะรายที่ 2 ต่อจากสุภโชคสารชาติที่เข้าไปค้าแข้งอยู่กับสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร สโมสรอุราวะเรดทีมยักษ์ใหญ่แห่งแดนอาทิตย์อุทัยดึงตัวเอกนิษฐ์ปัญญาด้วยสัญญายืมตัวไปก่อน 6 เดือน จนถึงเดือนธันวา 2566 ถ้าทำผลงานและฟอร์มดีจะได้รับการพิจารณาเซ็นสัญญาต่อ เอกนิษฐ์ได้สวมเสื้อหมายเลข 27 ในสโมสรอุราวะเรดตอนนั้นเอกนิษฐ์ได้รับโอกาสลงสนามพอสมควรกับโค้ชมาเซ่สกอซ่าแต่เกือบจะดีอยู่แล้วทางสโมสรอุราวะเรดได้เปลี่ยนโค้ชมาเป็น มาร์ตินอาร์ตฮอกโมกุนซือวัย 64 ปี ชาวนอร์เวย์เคยผ่านการคุมทีมชาตินอร์เวย์มาหลายชุด ทั้งในระดับเยาวชนและชุดใหญ่ ชายและหญิงสโมสรก่อนมาคุมทีมอุราวะเรดคือสโมสรฮักเคนในประเทศสวีเดน จากที่เคยมีโอกาสในการเล่นกับโค้ชคนเดิม แต่โค้ชคนใหม่ อย่างมาร์ตินฮักฮอกโม ชื่อของเอกนิษฐ์หลุดโผหายไปเลย ไม่ได้รับโอกาสในการเล่น และต้องย้อนไปวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ทางสมาคมแห่งประเทศไทยได้ประกาศว่าเอกนิษฐ์ขอถอนตัวจากทีมชาติชุดใหญ่ ชุดลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคมถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 โดยเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ ได้ให้เหตุผลกับสื่อออกมาว่าต้องการที่จะโฟกัสในการฝึกซ้อมกับสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์เนื่องจากทางสโมสรมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือคนใหม่เข้ามา จากมาเช่สกอซ่ามาเป็นกุนซือใหม่ชาวนอร์เวย์อย่างมาร์ตินอาร์ฮอกโมเลยทำให้เอกนิษฐ์ต้องไปทดสอบฝีเท้าที่มันตรงกับแคมป์ทีมชาติพอดี และต้องไปทดสอบฝีเท้าที่จะได้รับสัญญาจากทางสโมสรอุราวะเรดต่อไป และตอนนั้นเอกนิษฐ์ก็ได้ต่อสัญญาใหม่จากทางสโมสรอุราวะเรดหนึ่งฤดูกาลจนสัญญาหมดในเดือนธันวา 2024 และต่อมาเอกนิษฐ์ก็หายไปเลย ในท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าบรรดาแฟนบอลทั้งหลาย ต่อเอกนิษฐ์ปัญญาว่าเป็นคนไม่รักชาติเห็นแก่ตัว ประจวบเหมาะกับตอนนั้นมาร์ตินฮอกโมไม่ใช้บริการเจ้าบุ๊คเอกนิษฐ์เลย จึงทำให้เอกนิษฐ์หายไปเลยแฟนบอลหลายคนก็เยาะเย้ยถะถางสบประมาททุกอย่างเท่าที่จะทำกันได้ แต่ด้วยเจ้าบุ๊คเอกนิษฐ์ปัญญาเขาเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้แล้ว และไม่สนใจกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่ยิ่งกลับเอามาเป็นพลัง และมาพิสูจน์ตัวเองให้กับผู้ฝึกสอนชาวนอร์เวย์เพื่อให้ได้รับโอกาสในการลงสนาม เอกนิษฐ์ในวันที่อยู่ในช่วงสุญญากาศกับการที่ไร้ชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองของสโมสร ยอมรับนะว่าจิตใจเอกนิษฐ์แข็งแกร่งมาก กับการเผชิญกับความกดดันหลาย ๆ ด้าน และโอกาสมันมีให้กับคนตั้งใจเสมอ โอกาสของเอกนิษฐ์ได้กลับมาอีกครั้งในเกม YBC คัพเลอแวนคัพในนาทีที่ 81 เอกนิษฐ์ได้ลงสนาม โดยการโซโล่ครึ่งสนามก่อนทำแอสซิสต์ให้กับโชยะนากาจิมะทำประตูให้อุราวะเรด และแฟนบอลญี่ปุ่นของสโมสรอุราวะเรดก็ให้กำลังใจเอกนิษฐ์ปัญญา ให้หลังจากนี้จงได้รับโอกาสลงสนามให้มากกว่าเดิมกว่าที่ผ่านมา ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เอกนิษฐ์ผ่านพ้นฝันร้ายในครั้งนี้ให้ได้ จงทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่ฝัน เดินตามเส้นทางความฝันที่ตั้งใจไว้ วันนี้อาจมีคนไม่เข้าใจและอาจไม่ชอบ ปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องของมัน เวลาเท่านั้นจะพิสูจน์ตัวตน และเวลาเท่านั้นจะทำให้ทุกคนเข้าใจในตัวตนของบุ๊คเอกนิษฐ์ปัญญา ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปจนจบ ข้อมูลไหนผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NIRUN TALK ได้สรรหาคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆทุกท่านได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ ติดตามพบกันใหม่ได้ที่ช่อง NIRUN TALK